สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน แฟมิลี่นะคะ นี่ก็จะเป็นที่ปลูกบ้านของพี่โลม อ่าช่องพี่โลมนะคะ นี่ค่ะ
ทำไมไปรับ
ซื้อแผ่นมาแล้ว
ซื้อเอง
ใครจะเป็นคนทำคะ
ไม่มีเสียงตอบรับจาก
อ๋อเพิ่นเพิ่นอยากได้ตามที่เพิ่นต้องการ
ไม้ที่ทำด้วย
อยากเห็นกับตา
โอ้เพิ่งไปได้ซื้อเอา
เออก็เลยซื้อเอา นั่น
คือมันคือจะมีแมงกันเลย
แต่ก็ ที่นักต่างกันเนาะ
นี่ค่ะก็จะเป็นทำบ้านของพี่โลมนะคะ
โดนน้ำหรือเปล่า หรือว่ามันผลิตผิด
นี่ค่ะ
เดี๋ยวมันด่ากันเลยต่างกันเลย
ขนาด เริ่มเห็นแล้วนะ
ก็ต่อไปเนาะพี่อ๋อเนาะ
เหรอ ไม่เท่ากันอันนู้นอันนู้น
นี่นะคะ
ต่อไปด้านในก็จะเป็น
มันเบากว่าเนาะ อันนู้นของปลอมอันนี้ของจริงมั้ง
นะ
หมู่บ้านทั้งหมดเลย
โอ้มีของปลอมของจริงอีก พี่หนุ่มอะไรของปลอมอะไรของจริง
อันนู้นมันเบาอันนี้มันหนัก
อ๋อ
เออแต่ที่มันเหมือนกันนะแต่นี่มันหนักตังเนาะ
เออ
มันไม่ใช่เหรอ
เออ
หนุ่มโสดอยู่ใกล้กัน
อืม
ไม่ใช่เหรอ
เออ
เนาะมันใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
สาวโสดกับหนุ่มโสดมาอยู่ใกล้กันมันใช่เหรอ
อ่าเป็นประเด็น
<laughs> วีออสวีออสใช่เปล่าวีออส
ผมผมไม่อยากจะพูดนะแต่ว่าเออ
อืม
หนักมากนะครับหนักมากมากเลยนะ
อ่า
เป็นพี่เป็นน้อง
จ้างพงได้ได้ยินว่าอะไรคะสาวโสดหนุ่มโสด
เออ เออมันมันมาอยู่ใกล้กันเนี่ยมัน
ใครโสดใครโสดอ่ะใครโสด
ก็พี่ละวันกับ พี่บีออส
อ้าว เหรอแล้วแล้วยายฮันนี่ล่ะ
ฮะ
ยายฮันนี่ล่ะ
เออยายฮันนี่เขามีเจ้าของอยู่
อ๋อค่ะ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 อืม
อืม
ไหนนี่
เออ
หัวเราะนี่หัวเราะนี่หัวเราะ
นะตอนนี้
นี่หัวเราะ
เอ๊ะเมื่อเมื่อเช้าลุงจับคู่ยายฮันนี่กับใครนะ
เอออ่าอ่าอ่า
กับใครเหรอ
อ่า จับกับพี่ไทย
อ๋อ
อืม
ใครเป็นช่างให้ครับเนี่ย
ใครเป็นช่าง
บอกนะลุงพล
วีออส
ตั้มครับ
วีออสทำเอง
โอ้ วีออสโอ้โห
อ๋อ ใครนะ
วีออส
วีออสเป็นช่าง
ตั้งตั้มอ๋อ
อ๋อช่างตั้มช่างตั้มต่อเลยนะครับ
อ๋อช่างตั้มช่างตั้ม
เนี่ย
อืม
อุปกรณ์ใครเหรอ
ฮะ
อุปกรณ์ใคร
ใคร
สองหลังเลย เอาแล้ว
อืม
ไอ้วีออส
แล้วไหน
แล้วพี่นั่นไปไหนล่ะ พี่อะไรวะจันหอมอ่ะเออ
จันหอมจันหอม
จันหอมกลับบ้านไปแล้ว
จันหอมก็ไปไปมามาตลอดเนาะ
ลูกสาวใช่ไหม ลูกชาย
เออ
ไปแต่ง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ห้าสิบท่านนะคะ
บ้านเสร็จมาเลยถึงกลับมาด้วยนี่
สวัสดีค่ะพี่วันลบ
ก็จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ
สวัสดียามาจ้าน้องสาวคนสวยบ่ายนี้พี่มากดไลค์ให้แล้วนะจ้าขอบคุณมากค่ะ
กลับไปอีก
ภาพชัดเจนไหม
อยู่ตรงนี้ก็
ที่
เพราะแชร์เน็ตอยู่
พี่หอมไม่ได้ทำค่ะตรงนั้นไม่ทำ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็น
นี่จันหอมมาอยู่นู่นเลยใช่ไหม
เอ่อบ้านพี่โลมนะคะ ก็แต่ก็พี่โลมก็อยู่กระท่อม ต่อไปยูทูบเบอร์จะมีบ้านเป็นของตัวเองทุกๆคนจ้ะ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ก็ เห็นว่าเป็นของพี่โลมเสร็จแล้วลุง ลุงบอกว่าก็จะเป็นของใครนะ
อัปเดต
เป็นของ เป็นของเอ่อแม่บ่าวหอม
จันหอม
แม่บ่าวหอม
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่พูดถึงว่าต่อไปก็จะลุงก็จะไปช่วยพ่อบ่าวหอม เพราะลุงพูดเมื่อเช้า
ไปเร็ว
ชัดมากจ้ะเสียงก็ดีอ๋อจ้าขอบคุณมากค่ะพี่วรลบ เนี่ยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านวีออส น้องแอนไม่ดูไม่อยู่ลุงป้าไม่อยู่บ้านเหรอคะโอ้ยยังไม่ได้มองเลยในในบ้านลุงนะ
ถือซีเมนต์บอก
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านวีออสนะคะหนุ่มโสด บ้านหนุ่มโสด เนี่ยค่ะ บ้านหนุ่มโสด อ่าวีออสก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะเป็นห้องน้ำส่วนรวม นี่นะคะ มาต่อภาคบ่ายสวัสดีค่ะ พี่เจ๊หมวยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นบ้านวีออสหนุ่มโสดนะอยู่ผู้เดียว นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็พี่ล้อมก็กำลังจะมาทำอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าเพราะว่ายูทูบเบอร์ต่อไปก็จะมี บ้านมีช่องอะไรอยู่แถวๆนี้นะคะ
มันมาถ่วงทางผมเนี่ย เดี๋ยวตูดเข้าก่อนยกขึ้นก่อนตูดเข้าไปก่อน
ลำไยกินหมดยังคะแม่บุญถิน
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
อ่านะคะ ทำบ้านใครคะน้องแอนอ่าพี่วันลบนะคะเป็นเป็นบ้านของพี่โลมค่ะ
หมดยัง
นะคะ เป็นอีกช่องหนึ่งนะคะที่มาใช้ชีวิตเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตน นะคะอยู่ที่กกอก นะคะ อืมนะคะ นี่ค่ะต่อจากพี่วีออส
ครับ
อืม
เดี๋ยวขอแรงอีกรอบนึง
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะพี่
ผมขอแรงผู้ชายสี่คนยกกระท่อมให้ผมหน่อย
โอ้ขอแรงผู้ชายสี่คน
เดี๋ยว
ยกอะไรพี่ออส
กระท่อมเลยนะเออเพิงเพิงอันนั้นน่ะ
อ๋อเพิงเพิงยกเพิง
อันนี้เดี๋ยว
ทำนั่งเล่น
พี่พันธุ์ มาช่วยยกนี้ไปหลังบ้านให้ผมหน่อย
<laughs>
ให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยระวังสังสีเด้อ
อืม อ่า กองพี่ลอมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เออมันก็ร่มรื่นดีเนาะ
ต้องทำให้ดีมันลมเลื่อนเย็น
อืม เออเนี่ยอันเนี้ยต้นยาง
มาพี่หนุ่ม
โอ้ตรงนี้ร่มรื่นเนาะอืม
คนละขาเนี่ย
พี่ออสก็ติดหม้อนะคะติดหม้อไฟนะคะเห็นไหมคะ
ยกไป
มันต้องหุบก่อนไหมเนี่ย
หม้อไฟ อืม คนไหนคะพี่ลอมอ๋ออยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
บอกเขาว่าพี่ลาวัน channel
เอ่อนะคะ นี่ค่ะ
กางกางไว้ชั่วคราวก่อน
ยังไว้ชั่วคราว
เออพอออกไปนี่โล่งเลยนะพี่ออสพี่ออสควรจะตากผ้าด้านหลังบ้านนะพี่ออสตากผ้าหลังบ้าน
ครับครับ
เออ มันจะดีนะอืม
โอ้ยตากผ้าสบายเนี่ยมันห้อยเนี่ยที่ห้อยมันห้อยข้างล่างได้นะตากผ้า
อะไรนะ
มันแผลเสร็จ
กลัวกล้องวงจรไม่เห็น
อ๋อกลัวเขาลักกางเกงในบอก
กล้องวงจร
วีออสนะคะ ผู้ชายโสด โอ้ยดูมัดเลย ดูมัดผ้าไว้ตรงนี้เลยนะคะ ที่จริงนะ ต้องไปตากหลังบ้านนะ เพราะผู้ชายบางทีเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมาย ตอนนี้ไทยมันนอกมี เอ็ม วี เพลงแล้วเบ่านุหลานลุงพลมีแล้ว น้องแอนมีเพลงกับเขาด้วยนะ ร้องเพลงอะไรดีคะ
ในร้าน
โอกะโนมติงตังอะลาลาลา
ตรงนี้เป็น
เอาไปจังเฮ้ย
ทำไมเป็นคนสนุกสนานนะคะน้องแอนโอ้ยหน้าตาน่ารักมากเลยนะคะทำเป็นตั้งหลายอย่าง
นะคะ จ้ะจะทำบ้านใครคะน้องแอน พี่ฟ้าสวัสดีจ้ะทำบ้านของพี่โลมค่ะ นี่พี่โลมจะทำอยู่ตรงนี้ ติดกับ
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ
ใกล้ๆกับ บ้านของวีออสนะคะ น้องแอนเพลงประจำตัวอะไรคะโอ้ยยังไม่ได้มีเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้มีเพลงประจำตัวเลยค่ะเอ่อกนบติงตองมั้งคะกนบติงตองก็คือประเพณีจังหวัดสุรินทร์บ้านเรา เราเป็นคนสุรินทร์ต้องรักษาวัฒนธรรมบ้านเราไว้นะคะอ่าเนี่ยค่ะวีออสตากผ้าตรงนี้ได้เลยนะ
เออ มันจะได้
เนี่ย
ไม่โชว์เนาะ
เนี่ยเออ โชว์เดี๋ยวโชว์กาง
เดี๋ยว
กางเกงลิงกางเกงอะไรอยู่ หน้าบงหน้าบ้านนะลิงเยอะ
มีเยอะเลย
ไปขอเล่าไป
นะคะคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดี